ตลอดจนถึงบริษัทไทยลีกเองก็
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล
ไม่ ได้นิ่งนอนใจนะครับ
Thai League 3
ทุกสนามที่มีการแข่งขันในอาทิตย์นี้
โซนภาคใต้คู่ระหว่างทางด้านของ
นะครับในอาทิตย์นี้ก็จะมีพิธีไว้อะไร
อินทรีอันดามันกระบี่ FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของเงือกสมิหลาสงขลา
ต่อผู้ที่ เสียชีวิตและ
FC เหรอครับ
ผู้ที่ได้รับผลนะครับ วันนี้ เริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
เกมการแข่งขัน เริ่มขึ้นเลยครับในครึ่งเวลาแรกเป็นสงขลา FC ที่จะได้บุกจากฝั่งซ้ายไป ทางด้านขวาแล้วครับ บอลยังอยู่ในความควบ
ไม่ดีแล้วครับก็เป็นทางด้านของสงขลาแหละครับที่สกัดเอาไว้ได้แหละครับ
เปิดออกมาที่ผู้เล่นหมายเลข36ของสงขลา FC เปิดเข้าไปก็ยังขึ้นโมงไม่ได้แล้วครับ เลยผู้เล่นออกข้าง
คู่ระหว่างทางด้านของ
ยาลาซิตี้นะครับที่พบกับ พัทลุงและก็ FC ยาลาพบกับ ภูเก็ตอันดามัน FC ฟรีคิกจังหวะนี้ปล่อยบอลตกหนึ่งจังหวะก็ยังเข้า
ใช่แล้วครับ
จังหวะนี้จะได้ลุ้นหรือไม่พรเทพเปิดเข้าไปก็ยังชกออกไม่ได้ของเจ้าสุภโชคครับแต่บอลยังไม่พ้นอันตรายจังหวะนี้ซัดด้วยซ้ายแล้วก็ยังพัวพันกันอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วครับธาราเทพเตะจังหวะเดียวออกมาก่อนแล้วครับจังหวะนี้ ถือว่าได้ลุ้น2-3 จังหวะครับจังหวะนั้นของสงขลา มาอยู่ที่ฤทธิ์วัฒน์ ได้ชาญชน ไปหน้ามองเปิดเข้าไปจังหวะนี้ก็สุขีแล้วก็มง โดนไม่เต็มแล้วครับ
ก็
ครับ
เป็นคูลิ่งเบรกแล้วครับ
ก็พักเป็นผู้เล่นเบรกในครึ่งเวลาแรกครับ
ครับก็เป็น บริเบรกนะครับ
อยู่ที่
กลับมาเล่น อยู่
วรวิทย์
ออกไปที่มุมธงด้านซ้ายสุกี้เปิดมาเจ้าวันนี้ก็ขึ้นหมงโก โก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 
Go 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 เป็นทางด้านผู้เล่นหมายเลข
จะ 36แล้วครับอย่างเจ้า ชาญชุนแล้วครับแต่ด้วย มาดูจังหวะนี้นะครับจังหวะฟรีคิกของสงขลา FC ที่จะได้ ลุ้นนะครับถือว่ามุมนี้นี่ถ้าเปิดดีๆนี่ มีโอกาสได้ลุ้นแล้วครับแต่ก็เปิดมาไม่ดีก็ตัดได้โดยกับ FC แต่ก็ยังเป็นสงขลาที่ยังช่วยกันได้ดีแล้วครับจังหวะนี้ บอลยังไม่พ้นเขตอันตรายตัดได้จังหวะนี้กระชากเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ กรรมการบอกว่าให้จังหวะเล่นต่อของกระบี่ครับ ที่ธารเทพได้สวยจังหวะนี้ เปิดเลียดเข้าไป ก็ยังติดริดวัดแล้วครับ เจ้าตัวนี้โดดเด่นมากครับสำหรับริดวัดในแดนกลางก็เป็นจังหวะสุดท้ายของเกมแล้วครับเป็น
แล้วก็
เวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ กลุ่มผลการแข่งขันครับสโมสรฟุตบอล
ก็หมดการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกก็สกอร์ก็ยังเป็นสงขลาเอฟซีที่ออกนำกระบี่เอฟซีไปก่อน 1-0
กระบี่ ตามหลัง สงขลาเอฟซีหลังกำลังจะเริ่มขึ้นกับโดยสโมสรฟุตบอลกระบี่เอฟซีจะเป็นฝ่ายเริ่มเกม ในครึ่งเวลาหลังครับ
เกมครึ่งเวลาหลังกำลังจะเริ่มแล้วครับ เป็นกระบี่เอฟซีได้
เริ่มเกมการแข่งขันในครึ่ง
ชาญชนเปิดมาจังหวะนี้ก็ยังชกออกมาได้ของสุภโชค แต่ก็ยังมาเข้า เอาอยู่ที่รุ่งโรจน์ปัดด้วยขวาจังหวะนี้ก็ ถือว่าไม่ห่างตัวสุภโชคแล้วครับ ชนได้สวยจังหวะนี้แทงทะลุช่องให้กับรามิโอ เตะล็อกเข้าในจังหวะนี้เจ้าตัวนี้แข็งเก่งครับในเดนหน้าให้นัดในมาที่ผู้เล่นหมายเลข7ซัดด้วยขวาก็ยังติดบล็อกสุภเชษแต่ยังมาเข้าเท้าของรุ่งโรจน์ก่อนยังไม่พ้นกรอบเขตโทษแล้วครับจะยกจังหวะนี้ก็ไปเข้ามือของสุภโชควางเร็วออกมาจะได้ตัวกลับของกระบี่เอฟซีกันบ้างครับ อยู่ที่อาบิบยกมาจังหวะนี้จะดวลกับผู้รักษาประตู ยกจังหวะนี้ก็โดน บอลก่อนครับแล้วก็ชี้ไปที่จุดโทษครับ
88 อย่างทางด้านวรวิทย์
วรวิทย์ชายใหญ่แหละครับที่จะได้สังหารจุดโทษในจังหวะนี้ของกระบี่เอฟซีต้องลุ้นกันว่าจะได้ประตูตีเสมอหรือไม่ ทุ่มยาวเข้าไป ธีรพัฒน์มงย้อนหลังไปได้แล้วครับจังหวะนี้ยังปัดเอาไว้ได้ของเจ้าสุภโชคและก็วอลเล่จังหวะเดียวจังหวะนี้ก็ จะไปจังหวะนี้ก็ยังอยู่ที่รุ่งโรจน์ยกมาจังหวะนี้จะได้ดวลของรามิโอและก็ยังไป ติดเซฟของสุภโชคแล้วครับสำหรับเจ้า ยกจังหวะนี้ยังติดอัตพลอยู่ที่รามิโอออกซ้ายมาให้กับสนั่น สมาลาแทงทะลุช่องให้โจนาธานจังหวะนี้โจนาธานเวลาโดไปสุดเส้นแล้วก็ ยังติดบล็อก ธนยศเหรอครับ จังหวะสุดท้ายนี่ก็ ผู้ตัดสินให้เป็นตัวผู้เล่นของกระบี่เอฟซีแล้วก็ จะได้เปิดเข้ามาโดยพลเทพครับ เปิดมาจังหวะนี้ก็ ยังพัวพันอยู่หน้ากรอบเขตโทษแต่ก็เคลียร์สกัดมาได้ยังเป็นโจนาธานที่ เปิดมาจังหวะนี้กระโดดเข้ามาก็เจ้า เป็นหน้าที่ของสุทธิพงศ์ ทุ่มยาวไปในกรอบเขตโทษยังเป็นสุภเชษที่โมงมายังเข้าเท้าของนัทดนัยแล้วก็โมไปที่ทางด้านขวาวอลเล่จังหวะเดียวจังหวะนี้ยังไม่พ้นเขตอันตรายนัทดนัยยัง เข้าบล็อกได้ของกระบี่ เอฟซีจะได้โต้กลับ
แหละครับ แล้วก็ ทางด้านของภูเก็ตอันดามันขึ้นนำทางด้านของยะลา FC ยะลาอยู่ที่1-0แล้วครับ
ตอนนี้ที่ลุ้นกว่าคู่นี้ก็น่าจะเป็นคู่ลุ้นเหลือเกินจังหวะนี้ลุ้นเดียวของวรวิทย์แล้วครับอย่าได้ดวล1-1กับผู้รักษาประตูครับ เจ้าตัวยิง
โอ้โหอะไร เฮ้ย
ถือว่าคู่นี้5 ดาวเลยครับใส่เรื่อยกว่าจังหวะนี้ก็ เป็นจังหวะสุดท้ายแล้วก็
แล้วก็
หมดเวลาการแข่งขันแล้วครับเป็น